Power App วันนี้เนาะน่าจะเป็น EP สุดท้ายแล้วนะครับผมจะมาแนะนำวิธีการแชร์แอปตรงนี้นะผมให้ User ใช้งานแล้วก็เปลี่ยนไอคอนตรงนี้ด้วยเดี๋ยวผมให้มันจากที่มันเป็นสีฟ้าแบบนี้ให้มันเปลี่ยนเป็นไอคอนที่เราต้องการนะครับผมแล้วก็ทำให้ User เนี่ยสามารถกรอกข้อมูลผ่านแอปแล้วปุ๊บสามารถเข้ามาบันทึกในตัว SharePoint ของเราได้เลยเนาะเราก็จะมา add สิทธิ์กันตามนี้นะครับผมโอเคผมเดี๋ยวไปชมในคลิปพร้อมๆกันเลยครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TI-TEAM นะครับผมช่องแนะนำ trick การใช้งานคอมพิวเตอร์ข่าวสารทางด้านไอทีต่างๆหรือว่าการใช้งานโปรแกรมพื้นฐานต่างๆเนี่ยมาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันในทุกสัปดาห์นะครับผมโอเคมารู้ถึงคลิปวันนี้ดีกว่าผมว่าน่าจะเป็น EP สุดท้ายแล้วแหละ EP สุดท้ายจริงๆนะผมสำหรับการทำตัว IT Help Desk นี้นะครับผมถ้าใครติดตามตั้งแต่ EP แรกเนี่ยก็จะน่าจะสามารถใช้งานได้แล้วนะครับผมจะมาแนะนำนะครับผมหลังจากทำแอปเสร็จสิ้นแล้วเนี่ยเราจะแชร์ไปให้ User ใช้งานยังไง บางคนแชร์ไปแล้วปุ๊บ User เข้ามากรอกแอปตัวนี้ไม่ได้นะผมถึงใช้งานแอปได้แต่ว่าเข้าไปกรอกข้อมูลแล้วปุ๊บข้อมูลเนี่ยก็ไม่ถูกบันทึกลงใน Data ของตัว SharePoint นะผมหรือว่า list ตัวนี้นั่นเองนะผมโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปที่สั้นที่สุดละตั้งแต่ EP ที่ 1 มานะครับผมโอเคอันนี้เราเข้ามาใน SharePoint ของเราเนาะแล้วก็เข้ามาในทะเบียนนะผมทะเบียนของที่จริงไม่ต้องเข้าทะเบียนก็ได้แค่เข้า SharePoint ของเรานะ SharePoint ที่เราสร้างไว้นี่แหละนะครับผมเราจะให้สิทธิ์ user นะครับผมซึ่งจะให้สิทธิ์เป็นรายบุคคลหรือว่าให้สิทธิ์ทั้ง all company หรือว่าทั้งองค์กรก็ได้นะส่วนมากเขาจะให้ถ้าทำแอปนี้มาใช้เนี่ยก็น่าจะให้สิทธิ์ทั้งองค์กรใช้งานนะครับผมเราก็ไปที่ตั้งค่าตรงนี้ผมอันนี้หน้า SharePoint นะนี่หน้า SharePoint กดเข้ามา SharePoint ตรงนี้แล้วก็เข้ามาใน SharePoint ของแอปพลิเคชันของผมนะครับที่ผมทำไว้ผมเพื่อนอาจจะเป็นชื่ออื่นก็ได้นะผมพอเข้ามาแล้วปุ๊บไปที่ตั้งค่าครับผมอันนี้ทำในส่วนของ SharePoint ก่อนนะตั้งค่าปุ๊บไปที่ Site Permission ครับผมนี่ Site Permission ตรงนี้แล้วมันจะมีคำว่า Advanced Permission Setting นะแล้วก็กดไป Advanced Permission Setting ครับผม มันจะมีเจ้าของไซต์นะผมเป็นมีสิทธิ์ก็คือ Full Control แล้วก็มีผู้เยี่ยมชมเนาะสามารถ read ได้อย่างเดียวนะผมไม่สามารถแก้ไขข้อมูลอะไรได้ ในที่นี้เราจะมาให้สิทธิ์ user เนี่ยในส่วนของสมาชิกนะผมนี่สมาชิก application สามารถ edit ได้นะผมกดเข้าไปนะผมปุ๊บแล้วก็เขาจะมีให้ add เนาะแล้วก็ add ตรงนี้ครับผม new แล้วก็ add user เข้าไป add user and group นะนี่นะครับผม ในที่นี้ถ้าจะ add รายบุคคลก็สามารถพิมพ์ชื่อได้เลยนะผม พิมพ์ชื่อได้เลยก็จะขึ้นเป็นวิษณุศรีละบัวขึ้นมาเห็นไหมก็กดเข้าไปนะผมแต่ว่าในที่นี้เราจะ add ทั้งองค์กรนะผมส่วนมากเนี่ยมันจะมีให้ keyword จะมีให้พิมพ์ทั้งองค์กรเนี่ยจะมี 2 แบบนะบางอันจะใช้คำว่า all ครับผม all มันก็จะมีสมาชิก all company อันนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกัน หรือจะพิมพ์สมาชิกก็ได้นะผม พิมพ์คำว่าสมาชิกไม่รู้จะขึ้นหรือเปล่านะสมาชิก อันนี้ก็ไม่ขึ้นเนาะต้องพิมพ์คำว่า all นะผม all เนี่ย all มันก็จะขึ้นสมาชิก all company ก็คือ user ทั้งหมดที่อยู่ในโดเมน Microsoft 365 เนี่ยจะสามารถ access หรือว่าสามารถเข้ามาแก้ไขตรงนี้ข้อมูลตรงนี้ได้หมดเลยนะผมใน list นี้ได้หมดเลยนะผม ก็คือมันก็จะ อิงกับตัว Power App ด้วยเนาะเพราะว่า Power App เนี่ยมันจะลิงก์ข้อมูลจากตัว SharePoint ตรงนี้ หรือว่าฐานข้อมูลใน Microsoft List ตรงนี้ ถ้าเขาใช้แอปได้ แต่เขาไม่มีสิทธิ์กรอกข้อมูลในนี้ เวลาบันทึกผ่านหน้าแอปเข้ามาเนี่ยมันก็จะไม่ถูกกรอกใน list flow มันก็จะไม่ทำงานนะครับแต่ถ้ามีสิทธิ์ใช้ใน Microsoft List เนี่ยกรอกผ่าน add ข้อมูลใน list ได้อย่างเงี้ยพอไปทำในหน้าแอปพลิเคชันเนี่ยมันก็จะสามารถ add ข้อมูลลงฐานข้อมูลได้ปกติ flow ก็จะวิ่งปกตินะครับผมอันนี้เราจะ add ในส่วนแรกก่อนเนาะปุ๊บนะครับผมก็แชร์ไปนะครับผม บางคนอาจจะ add ให้ใช้บางเป็นรายบุคคลก็สามารถทำได้เหมือนกันนะใช้วิธีที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับผมอันนี้ในส่วนที่1นะครับผมในส่วนที่2นะครับผมเราเข้ามาในส่วนของ Power App เนาะนี่ Power App นี้เนี่ย Power App ตรงนี้นะครับผมนะก็จะเห็นแอปที่เราสร้างเนาะก็ไปคลิกนะครับผม คลิกแชร์ตรงนี้นะครับผมแชร์ ก็พิมพ์เหมือนเดิมครับผม all company อะไรสักอย่างนี่แหละนะครับผม ของผมเนี่ยมันจะขึ้นเลยเนาะอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่า user ของผมเนี่ยมันน้อยหรือเปล่านะผมในที่เนี้ยของที่บริษัทผมเนี่ยผมพิมพ์แค่ all user นะ เนี่ย all user มันจะขึ้นไปเลยว่า all user นะผมหรือจะพิมพ์สมาชิกก็ได้นะลองดูเผื่อมันขึ้นนะอันนี้ของผมไม่ขึ้นนะก็คือแชร์ให้ทั้งองค์กรใช้งานก็คือคนในองค์กรเนี่ยจะสามารถเข้ามาใช้งานแอปพลิเคชันนี้ได้นะผมหรือจะพิมพ์เป็นรายบุคคลก็ได้นะผมวิษณุอย่างเงี้ยนะผมก็จะขึ้นเหมือนกันอันนี้ในที่นี้ผมมีอยู่แล้วเนาะมันก็จะไม่ขึ้นนะผม มันก็จะไม่ขึ้นแบบนี้นะผมอย่างเงี้ยผมเคย add ปีเตอร์เข้ามาอย่างเงี้ยมันก็จะสามารถ add ได้นะผมพอพิมพ์เสร็จปุ๊บก็กดแชร์ตรงนี้ได้เลยนะเดี๋ยวผมจะลองลบปีเตอร์ออกก่อนนะเดี๋ยวทำให้ดูลบปีเตอร์ออกก่อนแล้วก็แชร์ไปปกตินะผมเดี๋ยวลองเอาใหม่ add ปีเตอร์เข้ามานะ ปีเตอร์เนี่ยเป็นชื่อที่ผม make ขึ้นมานะผม add อยู่ในนี้อยู่แล้วนะผมนี่ก็จะมีปีเตอร์ .s at team life M35 ของก็กดไปแล้วก็กดแชร์ไปนะผมมันจะให้เรา ติ๊กสิทธิ์ด้วยนะว่าจะให้เขาเป็น owner หรือว่าเป็น user ปกตินะผมแล้วก็ add เป็น user ปกตินี่แหละสามารถ access SharePoint ได้กดแชร์ไปนะผมเหมือนฟังก์ชันมันจะมาตรงนี้ด้วยนะ parameter ตรงนี้permission ตรงนี้จะสิทธิ์มาอยู่ตรงนี้ด้วยนะผมบางทีเราอาจจะมาแชร์แค่ตรงนี้ก็ได้นะเห็นไหมมันมีขวามือนี่มันมีบอก data permission ก็คือสามารถมีสิทธิ์เข้า SharePoint ตรงนี้ได้นะนี่เห็นไหม อาจจะไม่จำเป็นต้องมา add ตรงนี้ก็ได้นะลอง add ตรงนี้ก่อนนะครับผม แต่ว่าถ้าใคร add ตรงนี้ก็ add ตรงนี้ไปแล้วก็ไม่เป็นไรครับผมมันอาจจะ ทำได้เหมือนกันนะ เหมือนเป็นฟีเจอร์ที่ไอ้นี่มา อันนี้ไม่รู้ว่า error อะไรนะผมอาจจะ account ไม่มีหรืออะไรสักอย่างนี่แหละนะผมแต่ของเพื่อนเนี่ยถ้ามี user เนี่ยใช้งานได้แน่นอนนะผมอันนี้อาจจะ license อะไรไม่มีเนาะ สมมติผมแชร์เรียบร้อยแล้วนะผมแชร์เรียบร้อยแล้วได้ยังไงต่อนะผม วิธีอีกนึงลืมบอกเราจะมาเปลี่ยนไอคอนด้วยนะเนี่ยไอคอนของแอปนี้นะผมไปที่ edit แล้วกัน เห็นไหมไอคอนของผมมันมีอีก2แอปที่มันไอคอนไม่เหมือนกันนะผมที่ผม add ไอคอนเข้ามา เข้าไป edit ก่อน เดี๋ยวจะมาเปลี่ยนไอคอนแล้วก็ปรับ record ของตัว Power App เนี่ยให้มันมากขึ้น จาก 500 ให้มันเป็น 2,000 record นะสามารถอ่านข้อมูลได้พอเข้ามาหน้าแอปแบบนี้แล้วปุ๊บไปที่ไฟล์ครับผมนี่ไปที่ไฟล์ตรงนี้เนาะไฟล์ มาที่ setting ครับผม เห็นไหมมันจะมีให้เปลี่ยนไอคอน add ไอคอนตรงนี้นะครับผมแล้วก็ add image เข้ามาเลยซึ่งผมบันทึกมาเรียบร้อยแล้วเป็นไอคอนตรงนี้เป็นไฟล์ PNG นะครับผม กดเข้าไปกด Open นะครับผม ไอคอนก็จะเปลี่ยนและสามารถเปลี่ยนพื้นหลังได้ ตรงนี้ผมปรับให้เป็นสีขาวนะผมไอคอนผมจะได้เด่นขึ้นเห็นไหมเป็น Help Desk นะครับผม ก็แล้วก็ตรงนี้ data row limit นะผมเรา limit ที่ 500 ผมปรับเป็นสูงสุดแล้วกัน 2,000 นะผมสูงสุดจะอยู่ที่ 2,000 นะ limit ของ Data นะครับผม ก็ กดปิดไปแล้วก็กด save ครับผม แล้วก็กด Public อีกรอบหนึ่ง save ปุ๊บต้อง Public อีกรอบหนึ่งให้ไปสามารถใช้ในสาธารณะได้ด้วยนะผม เรากลับไปในส่วนของ แอปกันดีกว่านะผมอันนี้ก็ leave ออกไปเนาะนี่เห็นไหมแอปเราก็จะมีหน้าตาที่เปลี่ยนไปนะผมสมมติอยาก เอาลิงก์ตรงนี้ ไปให้ user ใช้งานเนี่ยจะทำยังไงนะผมก็คลิกตรงนี้แล้วก็กดแชร์ครับผมไม่ใช่ดิไม่ได้กดแชร์กด detail ครับผม detail โทษที detail มันก็จะมีลิงก์ตรงนี้โผล่มาแล้วก็ก๊อปลิงก์นี้ไป บางคนอาจจะมีอินเทอร์เน็ตอยู่แล้ว อาจจะเอาลิงก์เนี้ยไปใส่ในเมนูอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อให้ user ใช้งานเนาะผมก็ก๊อปสมมติผมก๊อปมาวาง แล้วกด run ดูนะครับผมจะสามารถใช้งานแอปได้หรือเปล่านะครับผมโอเค run มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ได้ลิงก์แล้วก็ได้แอปมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะลองก๊อปลิงก์นี้ไปเนาะ แล้วก็ไปวางอีกหน้าหนึ่ง ปึ๊บเพื่อให้ user ใช้งานนะครับผมปึ๊บ ทีแรกมันจะขึ้นให้ allow ก่อนเนาะ allow สิทธิ์ก่อนว่าคุณจะสามารถ access นี้ได้ปึ๊บให้กด allow ถึงจะสามารถใช้งานแอปนี้ได้นะครับผมก็สามารถเข้าไปกรอกข้อมูลได้ตามปกติเลยนะครับผมนี่ ที่ผมบอก record 500 ตรงนี้ก็คือตรงนี้แหละแกลเลอรี่ตรงนี้แหละนะครับผมให้มันโชว์ได้ 2,000 นะครับผม ปรับจาก 500 เป็น 2,000 เนาะนี่ วิธีการแชร์ก็ประมาณนี้เลยนะผม เวลาเปิดแอปขึ้นมาอาจจะมีเมนูไอคอนตรงนี้เด้งขึ้นมา Help Desk เล็กน้อยนะผมนี่ประมาณนี้นะครับผมเอาลิงก์เนี้ยไปให้ user ใช้งานได้เลย กรอกข้อมูลได้เลยนะผม permission ก็จะสามารถ ให้ user เนี่ยเวลากรอกจากหน้าแอปก็จะสามารถลงที่ Data ของใน Microsoft List ได้ทำให้ Flow ทำงานปกตินะครับผมโอเค ก็จบไปแล้วนะผมสำหรับตัว IT Help Desk น่าจะประมาณนี้เนาะน่าจะไม่มีอะไรเพิ่มแล้วนะผม <laughs> โอเค เดี๋ยวมาดูกันครับผมว่าแอปหน้าเนี่ยที่ผมจะทำเนี่ยเป็นแอปอะไร แต่ว่า ไม่รู้ว่าจะมีเวลาทำหรือเปล่านะเพราะว่างานเยอะมากๆนะผมทั้งงานหลายๆอย่างรวมกันเนาะเยอะมากๆอาจจะไม่มีเวลาทำเนาะเพราะว่าแอป Power App ตรงนี้ต้องใช้ เวลาคิดคอนเซปต์อะไรค่อนข้างนานนิดนึงนะผมกว่าจะเขียนเข้ามาได้แต่ละแอปค่อนข้างยุ่งยากนะผมโอเคผมเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมหวังว่าคลิปวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเนาะใครติดปัญหาอะไรหรือว่ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมนี้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างใต้คลิปได้เหมือนเดิมนะครับผมเช่นเคยผมใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ